เว้าเรื่องไหมันมีอาถรรพ์นี่มันมีที่ไปที่มาเลยครับบอกผมฟังจังหน่อยนะมันจังได มันมีผีสิงติงจังได
มันก็ ขังได้ทั้งปลาเป็นปลาตาย
อีสานบ้านเธอ สาระบันเทิ
ปลาเป็นปลาตายเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดปลาแดกก็ต้องเฮ็ดใส่ไหแม่น
ง
เออเออเออ
บ่ เพราะฉะนั้นว่าไหนี่ก็มีอาถรรพ์เพิ่นจึงได้เอาไหมาฝัง
อืม อืม
ล่อทั้งตัวเป็นตัวตายก็อยู่ในไห
ตัวใส่ไหอีก
แม่น
โอ้ประมาณจักคุณพ่อที่เป็นทั้งหมดมีจักไหคุณพ่อ สี่ไหหรือหาย
สี่
สี่ติเฮาเฮาสิเว้นไว้จักไหดีเอาเอาไว้จักไหหนึ่งบ่
เพิ่นจะไขก็ได้
เอาเว้นจักไหหนึ่งโปรยตามทางมานี่ครับนี่นี่นี่โปรยมาควรเปลี่ยนที่ปากไหนี่
เออมันก็สิถือกินมันก็สิมาอยู่แถวนี้ล่ะ
เออที่ได้กิน
นี่
แต่ว่าเท่าที่คุณพ่อสัมผัสมานี่ของแท้เล่นบ่
แท้เลยได้ได้ทุกมือมือบ่ได้บ่มี
เออ เออ แต่ว่าขันบ่ขันบ่เอาต้มหนองมาใส่นี่ โอกาส
โว้ยก็บ่ได้แล้ว
ที่โอ
บ่มีขืนบ่ขึ้น
้ เนี่ยครับฟังหูไว้หัวเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ทราบคุณพ่อผมสิอยู่มือจักหน่อยมื้อเนี่ยอยู่มือจักหน่อยเฮาจะมาจะเอ๊ะประมาณจักมือจักทุ่มนึงนี่มันสิขึ้นไปหนอมาไปหนอ
สงสัยอยู่ดอกเด้อ
เออจริงๆแล้วเพิ่นสิยามตอนเช้าเลยเด้อครับ
แม่น
ยามตอนเช้าเลย แต่ว่าผมสิลองมาลุ้นเบิ่งอ่าจักจักค่ำๆเพิ่นนี่มองมาลุ้นจักรอบนึงเนาะเฮามองจักรอบเนาะ มองจักรอบนึงว่าสิมีบ่
มันไหหนึ่งอยู่พุ่นก็บ่เบิ่งดอกไหนั่นถึงสิเบิ่งอยู่
ไหนี่จะบ่ใส่ครับจะบ่ใส่ขี้ตม
เออ
เออจะบ่ใส่ขี้ตมน้อง
เนี่ย
นี่จะเว้นไว้ครับไหนี่
นี่นี่นี่
อ่าคุณพ่อเว้นให้เบิ่งเลย ว่ามันมาเทียบกันอีกสามไหครับไหนี่มันสิเป็นจังไง เอาละ นี่ครับงานเดียวกันเด้อครับ นี่ นี่งานเดียวกัน เดี๋ยวจะไปอีกสองไหหนึ่งครับเดี๋ยวไปอีกสองไหเอางามมากๆเลยครับปีนี้ท่วมหัวเลยครับ โน้มลมในนี้นาดเลย เออเอามางานนี่ เอ๊ะมันน้ำยังบ่ครับนี่ยังเลยเนาะยังแน่อยู่
คำว่ายังแน่แหละคันมันยังมันขึ้นแท้แล้วเนี่ย
เออ เออ
คำนี้มันมาได้อยู่อันใดเนี่ย ปกติถ้าถือกินตัวนี้มันก็มาได้
อืม
ไปอยู่เพีย
โอ้มันก็ดังดีด้วยเนาะ
ว้าย คิดเบิ่งมันบืน
เอามันมันเคยเตรียมพอรอจะเทียบบ่เคยจะเทียบบ่
ที่แรกเต็มแล้ว
ที่ป้า
มือที่แรกเต็มนั่น
ไหซ่องเฮาเนี่ยเห็นบ่ไหซ่องเฮาเห็นบ่
เออไหปากแหวนี่ล่ะนี่ตัวนี้
เออเออไหปะแวน ไอ้รุ่นใหญ่คุณพ่อได้นี่ปกตินี่ปลาคอนี่ตัวใหญ่ปานใดเท่าที่ได้
ห้วย
ตั้งแต่ไทยมานี่
สามตัวโลแล้ว
เอาปานนั้นติ
พุ่นแล้ว
โอ้ใหญ่เด้อนี่ใหญ่เด้อนี่
ถือว่าใหญ่เติบอยู่
ถือว่าใหญ่เด้อนี่ถือว่ามีปลาใหญ่เด้อนี่
เออ
โอ้โหเนี่ยครับปุยนี่ครับเอาเอารอบๆบ่เอาลงในไหเลยครับบ่เขาบ่ไปกวดไปต้องยิ่งติ
อืม บ่
เอาไปไปไปซื้อติ
เอาไปไป
ผมว่าแต่งอย่างดีบ่แม่นตัวนี้
เออหาแต่แต่งมันแต่งเองดอกมันสิไขของมัน
เออ ติ ผมเข้าใจว่ารูปแต่งอย่างดีไหมเนี่ยครับเฮาบ่มีประสบการณ์เคยได้ยินแต่เพิ่นว่ามา
บ่ อืม นี่เจ้า
ตอนนี้เวลาประมาณจักสี่โมงครับตอนนี้สี่โมง สี่โมงกว่า
นี่มาเข้า เตี้ยเออมัน
เฮาเฮาเฮา เฮามีความจำเป็นบ่ที่ว่าเฮาต้องมาฝังไว้ในป่าปะนี่หรือเฮาเฮาคือว่าฝังไว้แต่พอข้างคันแท้ หรือหรือมีความ
โอ้ข้างกันแท้นี่มันมันน้ำขาดเหมือนแล้ว
คือคือน้ำเบิดแล้ววันเถอะ
แม่น
ก็เลยก็เลยเหตุผลคือตามหาน้ำ
แต่นี่ก็ลงแน่เลยปลาน้อยเนี่ยก็ลงแน่มันมากกังเว้นเนาะ
อืม อืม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  อืมลงแห่ไป
มันจะว่าฮอดมือเช้าก็
อืม
จนว่าตายเนาะ
โอ้โอ้นี่ครับหมูลงแล้วก็มีแต่เป็นรุ่นรุ่นเข่งหน่อย แต่เฮามารุ่นปลาคอกันครับมื้อแลงเดี๋ยวผมสิอยู่ล่องมึงจะหน่อยจะ จักอ่าสีพ่อพุ่มพูนี่ล่ะ อืม
เนี่ย ขนาดลงกังเว้นก็ยังตายเนี่ย
แปลว่ามื้อเช้ามายามแล้วแม่นบ่
แล้วแล้ว
อันนี้ที่เหลือนี่มามาลงใหม่ นี่แหละครับป่วยๆรอบๆเบิ่งเลยครับกรรมวิธีอาจจะบ่ต้องอธิบายหลาย ที่จริงเนี่ยเพิ่นจะใส่ไว้ข้างยามเช้าจังมายามแต่มื้อนี้ผมก็มาธุระครับอาจจะอยู่ได้บ่ ยาวปานใดก็เดี๋ยว ค่ำๆจังตามมาเบิ่งน้ำน้ำคุณพ่อจักรอบหนึง ครับจริงๆแล้วนะครับไหนี่หรือสีไหนี่แหละครับ ก็เอาเอาตมมาล่อแล้วก็คือว่า ได้ไปหลายแล้วครับบอกง่ายๆครับอาจจะลอยหลอลงไปแน่แต่ก็มาลุ้นกันครับว่ามันจะ
มันสิขึ้นบ่ติ
คุณพ่อก็บอกว่าที่ต้มหนองนี่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาลองลุ้นกันเบิ่งเพราะว่า ใส่ไปกินไปหลายมือแล้วเออเอาครับตามมาเบิ่ง ไหแรก เดี๋ยวเดี๋ยวยาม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 จากไหสุดท้ายมา
พูดนะ
นี่ไหนี่ใส่ใส่อันแม่มึงปลาหลายเถอะนะ
นี่ เออ พูด
เอาเอาเนี่ยมาใส่ป่ะนี่
บ่
เอายามมึงซื้อเอาบ่นั่นดอกเมื่อ
เออเออนี่ละเออ
เมื่อกี้มาธุระโจ๊กโจ๊กโจ๊กกันหลายป่ะปลา
ที่หลายตัวเหลียวบ่เห็นอยู่พุ่นว่ามีอยู่เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเช้ากันมากกันนะ มันเดี๋ยวบ่เห็นว่ะ ยกกัน ยกเดี๋ยวป่ะที่การล่างมือยกกันนะ มันบ่เห็นตม
ล้างมือมันดิ้นอยู่พุ่น มันอยู่นี่
ครับ
มันเดือขึ้นมาอยู่นี่
เอาจะจะเอาอันนั้นออกกันโอ้ยจะจะซ่องกันซ่องอะไรผมไม่บ่เห็นบ่เห็นไฟซ่องนะ ไฟซ่องต่ำๆเนี่ยเอาซ่องต่ำๆเนี่ย โอ้ครับเอ้ยนี่ นี่ขี้ต้มน้อง คุณ
ได้ผลบ่
ได้ผลได้ผล คุณอะไรคุณ คุณ คุณป่าลงไหลอยู่ ลงไหล
มันเป็นปลาน้อย
อันนี้ ปลาหน่อยเป็นปลาปลาปลาเค็ง อันนี้ก็ขี้ต้มน้อง
ห้อยห้อยว่าเล่นอยู่นี่
นี่ขี้ต้มน้องแต่พอพอลงพอลงอันนี้พอลง
เออบ่ทันลง
พอลง เอาซ่องใกล้ๆดู จะซ่องไฟผมเนี่ย นะครับมีแต่ปลาเข็งครับมีแต่ปลาเข็งหน่อยอันนี้นี่
อ่า
ไหนี่ใส่ใส่อ่าขี้ต้มหนองอยู่ เอาไปเบิ้งเบิ้งไหอีกพุ่นกัน
ไอ้นั่น
ปกตินี่
ไอ้นั่นเอาไว้ใส่ดิ
เนื่องจากมากินหลายแล้วครับก็เลยอ่าบ่ยัง ปลากะถึงมายามเร็วมื้อนี้ อ่าใส่วางข้าวแรงมายามทุ่มเกือบสองทุ่มจริงๆเพิ่นต้องยามย่อมเช้าได้ปลาหาพระท่านพ่อ เออแต่ว่าก็จังคุณพ่อนี่ว่าขี้ตมนี่ มันใจว่าจะจะมาหลายกว่าบ่ใส่บ่
มั่นใจว่าถ้าว่ามื้อนี้
เออ
มื้อนี้
อืม
จังได๋ก็ปลาก็ต้องมาเพราะว่ามัน
เออตามหลักการนี่ต้องขี้ตม
ตามหลักการต้อง
เอาไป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 เบิ่งไปเบิ่งไอ้ที่บ่ขี้ตมบ่สุดท้ายไป ไปเบิ่งเทียบกันว่าขี้ตมกันน่ะมันมีบ่
นี่เด้ บ่มีเด้อ
ผมนี่ตามประสบการณ์นี่เสียกินได้เห็นบ่
แม่นเชื่อกินได้เลย
เสียกินได้บ่มีแน่นอนเออ มีแน่นอน
แม่น
แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่ขี้ตมเอาซ่องกันซ่องกัน
บ่ได้ใส่ มีบ่ล่ะ
ซ่องใกล้ๆกันนะก้มใกล้ๆผมหน่อย เออ บ่มีครับอันนี้บ่มี
บ่มีบ่มีบ่ใส่ขี้ตมบ่มีดอก
บ่มี เออ ที่มีขี้ตมนี่ที่มีมีมีอยู่
อืม
แต่ว่าคันว่าไปแล้วสรุปก็คือว่า <coughs> ขี้ตมหนองนี่ได้ผลแน่นอน
ได้แน่นอน
แต่ที่แน่ๆนี่กินมาหลายรอบแล้ว
แม่นมาหลายรอบแล้ว
มันก็ได้ปลาคันปลาบ่เบิดก็คือลงแน่นอน
แม่นลงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์เลยบ่แม่นร้อย
อืม อืม อืม